สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะ พบกันตอนเช้าๆเนาะวันนี้พี่นาเข้ามา ให้อาหารนกกระทานะคะ แล้วก็มาทำความสะอาดกรงนกกระทา วันนี้ได้เวลาที่พี่นาจะเก็บ มูลนกกระทานะ หรือว่าขี้นกกระทานั่นเองนะคะ ไปหมักดินทำปุ๋ยนะคะ หรือว่าเอาไปใส่ต้นไม้เนาะแต่ก่อนที่จะไปใส่ต้นไม้เราต้องเอาไปหมักดินก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะเค็มเกินไปเนาะเนี่ยพี่นาก็จัดการนะ เนี่ย จัดการขูดออกมาแบบนี้นะ แล้วเขาก็ช่วยพี่นาด้วยนะเนี่ย ขูดไปหนึ่งถุงแล้วค่ะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นมูลของเขานะเนี่ย มูลนกกระทานะคะ เดี๋ยวพี่นาจะเก็บไปแล้วก็จะไปหมักนะ เดี๋ยวจะพาไปหมักด้วยกันนะคะ ไปหมัก ปุ๋ยด้วยกันเนาะเดี๋ยวพี่นาเก็บแป๊บหนึ่งค่ะ เก็บไข่เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูสิ รุ่นเล็กของพี่นานะที่พี่นาฟักเขาเองนะจากไข่ จากไอ้ตู้ฟักไข่ที่พี่นาทำขึ้นนะโตแล้วนะชุดนั้นน่ะเขาเริ่มไข่แล้วค่ะ ไข่เขาก็จะฟองน้อยๆค่ะเขาเริ่มไข่กันแล้วนะคะ เยอะมากเลยค่ะ จ้ะเดี๋ยวพี่นาเก็บใส่ถุงก่อนนะคะ จ้ะ พี่นาก็ทำการเก็บ มูลนกกระทาเรียบร้อยนะคะ เขาก็คุยกันใหญ่เห็นไหมนะเขาเหมือนไก่ มันก็ไม่ใช่มีมูลนกกระทาอย่างเดียวนะ มันก็จะมีเศษข้าวเปลือกมั่งข้าวปลายบ้างเพราะว่าพี่นาให้เขากินแบบไก่เลยเนาะ เนี่ย สนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะ ช่วยพี่นาคุยเขี่ยใหญ่เลยนะ นี่ถ้าไม่กลัวว่าเขาจะบินหนีนะพี่นาจะปล่อยให้เดินเต็มไร่เลยเนาะ <laughs> บินหนียังเพราะว่าเดี๋ยวตัวอะไรจะมากินเขาอีกเนาะ ไปทำการหมักปุ๋ยกับพี่นาดีกว่าค่ะ หมักดินไว้ทำปุ๋ยปลูกต้นไม้เนาะ เนี่ยเลี้ยงนกกระทาเนาะได้จะบอกว่าได้ประโยชน์ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนกนะอึของนกนะแล้วก็ ไข่ด้วยนะ โอ้ยมันได้หมดเลยได้ประโยชน์หมดเลยนะสำหรับการเลี้ยงนกกระทาและสำหรับใครที่ชอบปลูกต้นไม้ก็ ได้มูลนกกระทาอึนกกระทาไปเป็นปุ๋ยด้วยนะคะ โดยเฉพาะอึนกกระทาเนี่ยความแรงนะเขาจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่ คือหมายความว่าความเค็มจะไม่มากเกินไปนะ เอาจริงๆพี่นาบางทีพี่นา นำไปใส่ต้นไม้ยืนต้นนะที่แบบว่า เหี่ยวเฉาอ่ะใกล้จะตายอ่ะพี่นาเอา พรวนดินแล้วก็เอา มูลนกกระทาเนี่ยไปไว้รอบๆนะโอ้โหงามขึ้นทันทีเลยค่ะ แต่ว่าอย่างก็อึแพะเนี่ยจะเค็มเกินไปนะพี่นาไม่ค่อยใช้อึแพะเนาะ แพะเนี่ยจะต้องตากให้แห้งจริงๆเลยนะถึงจะค่อยๆเอาไปหยอดได้แต่นกกระทาเนี่ยทิ้งไว้สักประมาณ 2-3 อาทิตย์แบบนี้นะคะก็เข้ามากวาดครั้งหนึ่งโอ้ยใช้ได้เลยค่ะไปค่ะไปหมักปุ๋ยกับพี่นาค่ะหมักดินกับพี่นาเนาะ แหมขานรับเลยชนะเอง เนี่ยค่ะได้ตั้ง2ถุงใหญ่ๆเลยนะนี่ ได้2ถุงใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็เป็น มูลนกกระทาที่แห้งแล้วด้วยนะคะนี่ แห้งค่ะพร้อมที่จะใส่ต้นไม้หรือว่าเอาไปหมักดินได้เลยค่ะ ละเอียดยิบเลยค่ะ เดี๋ยวไปดู หลุมหมักดินที่จะทำเป็นปุ๋ยปลูกต้นไม้กับพี่นาเนาะ อยู่ในไร่นู่นค่ะ แสงแดดยามเช้านะคะสอดส่องมา ให้ต้นไม้ใบหญ้าได้ สังเคราะห์แสงนะคะกำลังสวยเลยค่ะ นี่ อันนี้คือหลุมหมัก ดินของพี่นาเนาะเนี่ย อันนี้ในนี้ก็จะมีเป็นพวกใบไผ่นะใบไผ่นะคะแล้วก็ มูลนกกระทาบ้าง มูลแพะบ้างนะก็เอามาใส่นะคะเอามาใส่ ทับถมกันไว้ฉีดน้ำบ้างอะไรบ้างอะแต่ตอนนี้ไม่ต้องฉีดน้ำเลยฝนตกเนาะ ฝนตกก็ชะได้เป็นอย่างดีเลยนะคะพี่นาก็จะหมักไว้เงี้ยนานๆค่ะนานอ่ะบางทีก็เป็นปีเลย ก็อยากจะปลูกต้นไม้อะไรนะพี่นาก็ มาเอาดินตรงนี้ไปปลูกนะเนี่ย ปลูกผักเล็กๆน้อยๆนะคะนี่ จ้ะ เนี่ยแบบนี้เลยค่ะเนี่ย พี่นาก็จะใส่ไปเดี๋ยวก็ อันนี้ใส่ไปแล้วก็เดี๋ยวเอามีใบไผ่ใบไผ่ก็จะทับลงมาอีกทีนะอันนี้อยู่ใต้กอไผ่ด้วยค่ะเนี่ย นี่อยู่ใต้กอไผ่ด้วยพอดีเลย ก็กวาดใบไผ่ใส่ไปนะ อันนี้อย่างเงี้ยถ้า จะต้องการใส่ต้นไม้ยืนต้นที่แบบว่าแข็งแรงแล้วนะเราก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยค่ะแต่ไม่ต้องมากนะเนี่ย เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมดูดิ เขาละเอียดดีจังเลยนะสำหรับ อึนกกระทานะที่ นานๆจะเก็บออกมานะคะ ไม่มีกลิ่นแล้วค่ะ มีฉุนๆติดจมูกนิดนึง ไม่มากนะ นี่เห็นไหม เยอะเลยเยอะเลยนะคะเดี๋ยว ก็ ใบไผ่หล่นลงมา ก็จะ ทับถมกันลงไปอีกนะ ถ้าฝนไม่ตกพี่นาก็จะฉีดน้ำนะคะ นี่อันนี้ประมาณนี้เลย ถ้าฝนไม่ตกพี่ก็จะฉีดน้ำลงไป ทุกวันทุกวันค่ะให้มันเป็น ยุ่ยสลายนะคะเป็นดินนี่อยู่ใกล้กอไผ่เลยดีเลย ได้ใบไผ่อีก ได้ใบไผ่ยังไม่พอนะคะ ได้ขุยไผ่ด้วยนะคะขุยไผ่นี่ก็ปลูกต้นไม้งามมากๆเลยนะ ขุดตรงนี้ก็ได้ขุยไผ่เต็มๆนะคะ จ้ะ พี่นาก็ พามาชมเนาะ วิธีการหมักดินของพี่นาเนาะเพื่อที่จะทำปุ๋ยเพื่อที่จะนำไปปลูกต้นไม้นะคะแดดกำลังดีเลยค่ะ ไม่รู้ภาพจะออกมาชัดเจนไหมแดดส่องโอ้โห เมื่อคืนก็ตกอีกเช่นเคยนะฝนแต่ว่าไม่มากนะไม่มาก กำลังหลับสบายอะค่ะ ค่ะ พี่นาก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงสั้นๆเนาะ ก็คงไม่สั้นนะคงหลายนาทีแล้วแหละเนี่ย กิจวัตรประจำวันของพี่นาหลังจากที่มาเลี้ยงนกกระทานะคะก็ วันนี้ก็ได้เวลากวาดอึนกกระทาออกมาด้วยนะคะ เพื่อเอามาทำปุ๋ยเนาะเดี๋ยวพี่นาก็จะเกลี่ยเกลี่ยให้เข้ากันนะแล้วก็น้ำฉีดนะคะ จ้าและพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ